เปิดใจทั้งน้ำตากับการสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักนะคะ หลังจากนักร้องลูกทุ่งขวัญใจประชาชนชื่อดังจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญได้เผยถึงวินาทีบีบหัวใจที่เธอสูญเสียคุณแม่ในช่วงโควิดที่ผ่านมา รวมถึงหวั่นว่าตัวเองจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเพราะยังทำใจไม่ได้ค่ะ เธอเผยว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตเราจะต้องมาเจออย่างนี้ คุณแม่อายุมากแล้วเป็นหลายโรค ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน วันหนึ่งเรารู้สึกว่าแม่แข็งแรง แต่พออากาศเย็นก็รู้สึกเหมือนไม่สบาย อยู่ๆอาการก็หนักไปเลย เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยบนและบวชชีพราหมณ์ทุกปีอยู่แล้ว พอบวชคุณแม่ก็มีอาการที่ดีขึ้นนะคะ รอบนี้ก็เลยไปบวช คุณแม่อยู่ใน ICU ยื้อชีวิตไว้ได้ 4 เดือนนะตอนนั้น เพราะมันยังพอมีงาน บางทีนั่งอยู่ ICU เฝ้าแม่จนถึงเที่ยงคืน แล้วตอนเช้าก็ไปถ่ายรายการ ถ่ายรายการเสร็จกลับมาหาคุณแม่ เป็นอยู่อย่างนี้เกือบ 4 เดือนค่ะ ก่อนคุณแม่จะจากไปนั้นก็ได้มีการสั่งเสียว่าไม่ขอเจาะคอ แต่พอถึงเวลาจริงๆ หมอบอกว่าแม่มีภาวะหัวใจล้มเหลว ไม่สามารถหายใจเองได้นะคะ เหมือนจะต้องไปใส่ท่อที่คอ เหมือนกับขัดใจคุณแม่ มันบีบหัวใจเธอมาก เธอก็ปรึกษากันแล้วว่าควรจะใส่ให้คุณแม่ไหม พอใส่ไปแล้วก็ต้องเจาะคอ ความรู้สึกนั้นมันบีบหัวใจทุกครั้งที่เห็นคุณแม่นอนอยู่บนเตียง มันแย่มาก แม่บอกอยากจะกลับมานอนตายที่บ้าน ทุกครั้งที่พูดกันก่อนที่จะป่วยก็พูดกันเล่นๆนะคะว่าถ้าแม่ตายที่บ้านนะ ยังไงก็ขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยบอกไว้เลยว่าจะเอาแม่กลับบ้าน ซึ่งคุณหมอก็ไม่การันตีว่าการเดินทางของแม่อาจจะเสียชีวิตตรงนั้นได้เลยหรือเปล่าระยะทางเกือบ 20 กิโลนะคะ แต่พอถึงบ้านตอนที่คุณแม่รู้สึกตัว ว่าไม่มี การตอบสนองใดๆแล้ว ตรงนั้นเธอก็เสียใจมากน้ำตาไหลค่ะ หลังจากที่สูญเสียคุณแม่ ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะมีความรู้สึกเหมือนจิตเนี่ยมันป่วยอยู่ในภวังค์อยู่ในความเศร้าตลอดเวลา ตั้งแต่ 4 เดือนเนี่ยจนคุณแม่เสียไปนะคะ 2 เดือนมานี้ก็ยังรู้สึกไม่ดีขึ้นเลย ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา แต่พอกลับบ้านไปแล้วเนี่ยก็นั่งร้องไห้ เหมือนยังมีอะไรอยู่ในสมองของเรา เหมือนคุณแม่ยังอยู่ในใจตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้นก็คือการทำงาน งานบำบัดจิต แม่สั่งเอาไว้แล้วนะคะ ว่าอย่าเศร้า เราทำใจไม่ได้ช่วงแรกๆ จนถามผู้จัดการว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้าไหม ทำไมหนูทำอะไรช้า นั่งเฉยๆก็น้ำตาไหล ช้าไปทุกอย่าง น่าจะเป็นปีแล้วนะประมาณ 10 เดือนแล้ว เพราะว่าแม่ป่วย 4 เดือนแล้วก็จากไปได้ประมาณ 6 เดือน แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะแล้ว เวลามันจะช่วยเยียวยา
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ